สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป.บุญสวน Excavator and Truck นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู รถขุดค่ายฮิตาชิกับค่ายวอลโว่นะครับ ไอ้หนุ่มสวีเดนกับไอ้หนุ่มซามูไรนะครับ เจ้า HITACHI ZX 200 5G นะครับ ตัวนี้ ใช้เครื่อง 6BG 1 6 สูบ Direct นะครับ รีดม้าได้168 ตัวนะครับ boom arm ไม่ได้เสริมแผ่นเหล็กพิเศษนะครับ ปุ้งกีอยู่ที่ 0.9 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ใบ track 80 เซน roller 7 ตัวนะครับ ข้างบนอีก 2 ตัว เป็นรถขุดค่ายเดียวนะครับ ที่ไม่ใช้ carrier นะครับ ใช้เพียงแค่ roller รองรับการกระดกของโซ่นะครับ ปุ้งกี5 ฟันไม่ใหญ่มากนะครับ 3 โหมดในการขับเคลื่อนนะครับ โหมด E นะครับ Eco นะครับ โหมดที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยก็เป็นโหมด P นะครับ Power นะครับ ส่วนโหมดที่ให้พลังงานสูงสุดก็คือโหมด H นะครับ High Power วันนี้เล่นแข็งกันให้ดูเลยครับ ส่วนเจ้า Volvo นะครับ บุ้งกีอยู่ที่ 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ใบ track 80 เซนนะครับ roller 7 ตัว carrier 2 ตัวนะครับ 4 สูบเทอร์โบ common rail นะครับ ใช้ปั๊มคาวาซากิ K3V นะครับ ตัวนี้รีดม้าได้167 แรงม้านะครับ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 21 ตัน ส่วนเจ้าฮิตาชินะครับ น้ำหนักจะน้อยกว่าเพื่อน อยู่แค่ 20 ตันนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ม้าต่างกันเพียงแค่ 1 ตัวนะครับ 4 สูบกับ 6 สูบ เจ้าฮิตาชินี่ รู้สึกว่าชั่วโมงบินจะอยู่ที่ 3,200 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเจ้า Volvo นี่ ชั่วโมงบินอยู่ที่ 8,000 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ เป็นงานขุดลอกเป็นงานขอโทษครับ เป็นงานขุดสระหลวงนะครับ วันนี้เล่นแข่งกันให้ดูเลย วันนี้อากาศร้อนทั้งวันเลยครับ ควันขึ้นเลยครับ เสียงเครื่องกระหึ่มเลยครับเจ้าฮิตาชิ นะครับทีมงานผู้ใหญ่ละนะครับชลบุรี นะครับดูเอา ทดสอบผ่านไหมครับเจ้าฮิตาชิ เจาะแข็งให้ดู รถ10 ล้อมีวิ่งทั้งหมดนะครับ6 คันนะครับ อากาศร้อนครับที่ชลบุรีอากาศร้อนมากครับ ดูเอานะครับม้าต่างกันแค่1 ตัวนะครับ ใครแรงกว่ากันนะครับ เจ้าฮิตาชินี่จะเป็นสีส้มนะครับสีเดียวกับ เจ้าดูซานนะ ส่วนวอลโว่นี่จะเป็นสีดำตัดเหลือง เจ้าฮิตาชินี่ ญี่ปุ่น 100% นะ ส่วนเจ้าวอลโว่นี่ สวีเดนแต่ไม่แน่ใจว่าผลิตที่อินโดนีเซียหรือเปล่า นะครับ อุตสาหฝีมือมากครับ ดินหินทั้งนั้นเลยครับแข็งๆครับ ตอนเปิดหน้าสระนะครับเป็นดินลูกรังสวยมาก แต่พอเวลาเจาะลึกลงมาครับเป็นดินหิน แน่นอนครับ ต้องใช้โหมดสูงสุดอยู่แล้ว ก็คือโหมด H นะครับ High Power โหมดที่ให้พลังงานสูงสุด เมื่อกี้นี้ได้ไปสอบถามโซเฟอร์มานะครับ เขาบอกว่า งานก็ยากพอสมควรนะครับ น้ำมันเต็มถังก็2 วันนะครับเต็มที่ เจ้าฮิตาชินะครับมี กล้องหลังนะครับแต่ไม่มีตัวดูดน้ำมันออโต้ส่วนเจ้าวอลโว่นี่มีตัวดูดน้ำมันออโต้นะครับแต่ไม่มีกล้องหลัง ต่างกันนะครับเจ้าฮิตาชินี่ราคาอยู่ที่4 ล้านต้นๆนะครับ เจ้าวอลโว่ก็เหมือนกันครับ4 ล้านต้นๆเหมือนกัน4 ล้าน 3ส่วนเจ้าฮิตาชินี่4 ล้าน 7หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ดูเอานะครับเจาะแข็ง ข้างบนดินลูกรังสวยมากครับ รู้สึกว่าสายพานแอร์ของเจ้าวอลโว่จะดังนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากครับที่ชลบุรี อากาศร้อนมากๆครับ อยู่ที่40 องศานะครับ ที่ชลบุรีเรา คนขับก็ฝีมือมากครับแบบ ขับเร็วนะครับฟืดฟาดดีครับ วิ่งไม่ไกลครับงานปากบ่อครับ วิ่งไปกลับก็2 กิโลครับ ผมแอบไปสอบถาม ทางโชเฟอร์คนขับ10 ล้อนะครับเป็นรถร่วมนะเที่ยวละ120 บาทนะ อากาศร้อนมากครับแบตจะหมดครับเดี๋ยว ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ